โอ้ยสวัสดี
สบายดีพี่น้องป้องปายว่าสุขอทุกคนเด้
โอ้ยนึกว่าผู้สาวทางไหนเอาดังๆที่ล่ะเขาสิได้
อ
โอเร่บ้านนอก
โอ้นึกว่าไผดาราตัวนี้
สวัสดีครับสบายดีพี่น้องมื้อนี้
สวัสดีครับผม
เอาเบิ่งหน่อยหนึ่งเนาะ
ตื่นดึงเอ้าเรียบร้อย
ได้เลยบ่
ไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้เห็นมื้อหน้ามาเอารสชาติบ่คือเก่า
นี่มื้อนี้ต้องอีกสูตรหนึงกันวะ
เบิ่งอีกสูตรหนึง
สมมติวันนี้แซ่บแล้วอยากกินสูตรเก่าดิจำบ่ได้
บ่เป็นหยัง
โอ้ยแล้วมีแต่ความทรงจำเท่านั้นเป็นทุกอย่างแล้วก็ยอมทำทุกอย่างเพื่อเธอ
แล้ว นี
นี
เมื่อ่
่
ตอนนั้นพุ่นน่ะ
เฮ้ย เป็นไงล่ะพี่เป็นไงล่ะ เออ
คักแล้วคักแล้ว
มันใหม่กับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดครับพี่น้องมื้อนี้ หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดแล้วจากภารกิจของงัววันนี้ได้มา หาเยี่ยมทีมงานครับได้ข่าวว่าทีมงานเพิ่นมีเมนูเด็ด สิเซอร์ไพรส์หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดครับเดี๋ยวเราไปลุ้นกันว่ามื้อนี้ เมนูที่เด็ดที่บ่าวคำศรีเพิ่น จัดการถ่ายคือหยังครับผมไป มาแล้วมาแล้วมาแล้ว สวัสดีสวีดานครับผมเฮ็ดหยังกัน
ว่าแต่งหน้าปกอยู่สวัสดีครับพี่น้อง
ปาดคือขาวใช่ปะ
มาเยี่ยมมายามกันรอบค่ำบ่
เฮ็ดหยังอยู่นี่
ตั้งแต่งหน้าปกปล่อยคลิป
ได้ข่าวว่ามีทีเด็ดบ่มื้อนี้เขามีหยังเมนูเด็ดบ่
เมนูเด็ด หนูหน้าหมดแล้วตัวเป็นไงซ้ำพี่
ไผล่ะนี่ไผล่ะนี่บ่เห็นแนะนำตัวแหน่ไผล่ะนี่
ซ้ำพี่ ซ้ำพี่ สวัสดีครับอันบ้านนอกเนาะ
โอ
ถ้าเป็น MC อันบ้านนอกก็เบิ่งคลิปนี่ก็ให้กำลังใจหนุ่มบุคคลเลยนำเด้อเนาะเบิ่งโฆษณาก็อย่าขามเนาะ
้ ครับผม ทางพู้นไผล่ะไผล่ะไผล่ะนั่นเสื้อเขียวๆฮะ ฮะไผล่ะไผล่ะโอ้ยสวัสดี
สวัสดีค่ะ สบายดีพี่น้องป้องปายว่าสุขอทุกคนเด้
โอ้ยนึกว่าผู้สาวทางใด
อ เริ่มกันยังน้อยหนึ่ง
โอ้ยเพิ่นเข้าขากันดีเนาะมื้อนี้เนาะ
บ่ได้เห็นกันโดนละพัดผากกันมาหลายปี
เป็นเพื่อกันแสดงว่าถูกคุยถูกคอกันเด้เนาะ
ผัก มวยถูกคู่มวยถูกคู่
เออ มวยถูกคู่เขาเอิ้นมวยถูกคู่
แม่นค่ะ
ว้ายคักอีหลี
ซุ่มแซวแง่โพงแท้นี่
ได้ข่าวว่าอั่นว่าคำศรีเพิ่นมีทีเด็ดบ่มื้อนี้
ที่เด็ดยังก็
อยู่ทางไหนอยู่ทางไหน
พูดได้พูดย่างไปพูดเด้
ไสไสเนี่ย
อย่างไป พัด
อ้าวพ่อคุณแม่คนสวยเนี่ยสวัสดีครับผมสวัสดีครับโอ้นี่
กันค่ะ
เป็นบุญเป็นบารมีเด้คุณแม่ได้เข้ากล้องโอ้ยเสริมบุญ ครับเดี๋ยวขออนุญาตไปเบิ่งเมนูเด็ด
จ้าจ้าจ้า
อ้าวอ้าวอ้าวเฮ็ดหยังล่ะเฮ็ดหยังนั่นฮะ
เนอะ
เฮ็ดหยังกัน
ว้าย
โอ้ยไผล่ะนี่
โอเร่บ้านนอกครับ
ฮะ
โอเร่บ้านนอกครับ
ไผนะ
โอเร่บ้านนอกครับพี่
บอกดังๆที่ล่ะเขาสิได้
โอเร่บ้านนอก
โอ้ยตายแล้วเฮ็ดหยังอยู่นี่
ครับผมกำลังไอ้ย่างโนพี่นะครับพี่
แม่นอยู่บ่เอ้า
แม่นครับ
ปาด
บ่าวคำศรีเพิ่นเฮ็ดสูตรเด็ดให้กิน
ปาด
โอ้คือจะว่าเห็นกันแล้วเมื่อกี้บ่แม่นบ่
ปาด ปาด ปาดนึกว่าไผดาราตัวนี้
สวัสดีครับสบายดีพี่น้องมื้อนี้โอ้ย
สวัสดีครับผมเฮ็ดหยังล่ะนี่ได้ข่าวว่าได้เฮ็ดเมนูเด็ดบ่
กับแก้มกับแก้ม
นี่คือว่าครับแก้มได้เมนูเด็ดบ่
โอ้ย พูดนายพรานพนมาบางอ้ย่างเนี่ย
โอ ยพี่ว่านายพรานเอ้า
กำลังดก
สวัสดีแน่ไปนะครับโอ้ยหัวหน้าส่งหัวหน้าส่ง
สวัสดีครับ ส่งคุณส่ง
โอ้นั่นสมจิตก็มาเนี่ยครับพี่น้องนอกอย่างเดียว
ต้องคิดดูสิ
โอ้ย ใส่เปิดให้เบิ่งแหน่บ่าวคำศรีว่าได้ข่าวว่าเมนูเด็ดว่ะ
เอาแบบเอาให้เอาหน่อยหนึ่งบ่
ได้หนึ่ง
เอาสูตรที่เด็ดเลยทำมา
เอามาใกล้ๆมาใกล้ๆมาใกล้ๆล่ะ
เอาใกล้ๆเอาใกล้ๆเอา
สูตรเด็ดจำสูตรไม่ได้เพิ่นว่าตือตะดึงเอาเพลงนำเด้อล่ะเปิดหัว
เอาว่าหน่อยหนึ่งว่าซั่น
เอาเพลงนำตือตะดึงนะมันจังสิตื่นเต้นแหม
อ๋อ เอาเบิ่งหน่อยหนึ่งเนาะ
ตือตะดึงเอาเรียบร้อยแล้วพี่น้อง
ได้เลยป่ะ
เห็นแล้วยัง
เอาแค่นี้ขออนุญาตจบคลิปเอาบ่แม่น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 
โอ้ มานี่
โอ้
เป็นไงล่ะเป็นไหน
ย่างหนูครับ
ป๊าดคือหอมแท้
เป็นไหน
อุ้ยยังบ่ซ้ำแก้มผู้สาวซ้ำน้อยจะไปหอมมันนั่นดอก
ป๊า ด
เออสดๆจับหอม
สดๆเลยนะครับ
หอมคักเลยมันห่วยๆเลยเนาะ
มัน
โอ้ย
มันมีอันกินเขาเนาะเขาใหม่เนาะมันมีเขากิน
ช่วงนี้ละช่วงฤดูกาลหนูมัน
เดี๋ยวขอหบไว้ก่อน
นี่อุ๊บไปอีกล่ะ
อบไว้ให้มันแบบสุกพ้ร้อมกันนะสุกเสมอกัน
โอ ย ป๊าด
เพื่อแบบสินเสมอกัน
เขาว่าคันคนเฮานั่นผู้ชายคันได้กินหนูเขาว่ามันต้องถึงอีหลีเด้
ไม่บ่
เมนูเด็ดเด้
มันยังหนูปากแดงบ่
โอ้
เขาซื้อขายกัน400-500พุ่นนี่
ไม่ดีบ่
แพงเด้หนูถามหัวหน้าส่ง
นี่บ่
จักแล้ว
ป๊าด
ครับบอกวันเท่านี้ละ
เดี๋ยวพี่น้องเฮาเบิ่งจ้ะ
นะ
เมนูเดิมมื้อนี้กินฮอดหางเลย
ระวังหัวเด้อ
เอาน้ำบ่
ครับวันนี้
อยู่ห่างๆนะพี่เนาะ
เพราะว่าเฮาได้เช
เอาพอนั่งตึงเนาะ
ฟมาใหม่
แมนบ่ครับซีเพิ่นเฮ็ดให้กินนะพี่นะ
เชฟมาใหม่วันนี้เพิ่นว่าเพิ่นขออนุญาตลงมือเองเพิ่นว่า
ใช่สูตรเด็ดนะ ใช่โอ้มัก
บ่าวเล่โทรไปว่าต้องมามื้อนี้
พอไว้น้ำ
โอ้ยลีลาเจ้า
ฮะ
ลีลาอีกแล้ว
เขาว่าสูตรเด็ดจำสูตรไม่ได้ยังนะสูตรไม่เหมือนเดิมบ่ยังนะ
ใช่ใช่ สูตรธรรมดากินแบบเขาบอกว่าสูตรเด็ดจำไม่ได้คือหมายความว่ายังไงรู้ไหม
คือสูตรตัวนี้นี่แบกมาหมดประเทศเลยเด้อเพิ่นว่า
มั่ว แมน
ต้องมาเฮ็ดให้ทางพี่กินโดยเฉพาะเด้นี่
นี่สูตรเด็ดของเพิ่นเด่นในบ้าคำศรีนะ
โอ้ยใส่เป็นนัวหลายๆมันแซ่บเองดอกเชื่อ
โอ
เออ
เพิ่น
้ย
ใส่หลายอย่างเนี่ย
แม่นบ่ว่าเนาะ
ตอนแรก
นั่งเบิ้งนั่งเบิ้งนั่งเบิ้งอยู่เด้นั่งเบิ้งคลิปเพิ่นนะฮะ
เพิ่นยิ้มอยู่เด้
เออ
พอบอกว่าแบกสูตรมาแต่ทางพุ่นเริ่มเครียดแล้วเด้ <laughs> ญาติบ่ถึกปากเริ่มคิดหลายเด้พี่น้อง
เออ สุด
บ่ค่อย ทันอิหยังของหน้าค่อยใส่เบิดใส่ข้าวคั่วนำมื้อนี้
ใส่ข้าวคั่วพร้อม
โว้ย
เฮ้ย
จึงหอมได้เพิ่มความหอม
มันย่างขึ้นลาบบ่นี่ <laughs> ลาบหนูย่างหนูอยู่นี่
ลาบรู้ได้โตแล้วสีเนาะ
อะไรไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้เห็นมื้อหน้ามารสชาติบ่คือเก่า
นี่มื้อนี้ต้องอีกสูตรหนึงแม่นบ่
เบิ่งอีกสูตรหนึง
สมมติวันนี้แซ่บแล้วอยากกินสูตรเก่าดิจำบ่ได้
บ่เป็นหยัง
โอ้ยแล้วมีแต่
แล้ว
มีแต่ความทรงจำเท่านั้น
หัวหน้าส่งเราว่าเดี๋ยวจัดให้ใหม่ก็ได้มื้ออื่นเดี๋ยวว่ามันสิคือเก่าบ่เราว่า เฮ้ย
เราส่งจัดได้เยอะจัดหนูแต่ว่า
ตัวแม่บ่
พี่น้องครับเนี่ยวันนี้วันดีนะครับเจอนายพราน
ตัวแม่เนาะ
กับเจอเช
เชฟ
ฟซื้อโตมาเลยนะครับ
โอ้
ซื้อมาจากไกลนะพี่
ย
ครับผมเพิ่นมารอบนี้
นี่หมาพันธุ์นี่สี
ของแท้บ่นี่
เดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยวค่อยสิติดเหลืองอีก
ไปนำก้นซื่อๆนะเขาเบิ่ง
บ่
<laughs> ให้เราอยู่พุ่นแล้วมันติดเหลืองคือของเจ้า
บ่ ที่เหลืออยู่ บ่ติด
<laughs> ยอดเจ้าเอามาเขาเดี๋ยวติดเหลือง <laughs> อย่าอื่นเข้ามา <laughs> มาด
แล่นกันยังเป็นตกใจ
มารอบนี้
อ่ะเดี๋ยวแท็กเอา
ป้าคำศรีมารอบนี้สุดยอดเด้
เป็นยังไง
มีการ์ดมานำเด้จ้างนักมวยมาเฝ้าเด้
โอ้ ย
เฮ้ยสมจิตสุจอยหอละ
มัน
จ้างสมจิต
เอา
จ้างสมจิตมาเฝ้าเนาะโอ
สมจิตจอยหอมาพี่นั่ง้ ห่างๆกันนั่งห่างกัน
ยคักอีหลีเอาพี่น้อง
เอาให้ท่าเดท่าเด
โอ้ เบ้ย
คือว่า
บ่าวคำศรี เพิ่นเป็นคนดังเนาะเพิ่นก็เลยจ้างนักมวยมาเฝ้าแหน่จักหน่อยนะเป็นการ์ดเพิ่น
เฮ้ย บริการนะ ว่ามึงเนี่ย
พี่น้องคิดเอาติล่ะ มาส่ำนี้มาล่าหนูก็ยังจ้างการ์ดมาเฝ้าเนาะคิดเอาติล่ะ
ว่าไทยละว่าให้เรามีบริการอย่างนี้
เพิ่นมวยระดับโอลิมปิกพู้นเดะบ่แม่นมวยบ้านนอกเราเดะ
เออ เออ เออธรรมดาที่ไหนล่ะ
ระดับเทพเลยเดะนี่
เออ
ป๊าด คักอีหลีเลยเนาะ
สุดยอดนะพี่ โอ้
นี่ล่ะ
หอมพี่
เอาจั่งซี้ซะ
ฮะ
คันแซ่บ อนุญาตให้แต่งงานได้เมียได้คันบ่แซ่บนี่เอาไปฝึกใหม่อย่าฟ้าวแต่งเด้อ
เออ
มันเกี่ยวกันบ่ล่ะมันนี่
เอ้าเฮ็ดกับข้าวบ่ทันแซ่บบ่ทันเอาเมียเนาะหัวหน้าส่งมาว่า คันเฮ็ดแซ่บนี่เอาได้
เออ
มันสิได้เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียได้เด้
โอ
คัน้เฮ็ดบ่แซ่บก็โอ้ยยากกันกับข้าวตลาดบ่แม่นเดะ
ย่างไม่ฆ่าเขาอีกเนาะ
เออโอ้ยว่าค่ำมาก็ขี่รถไปแต่ตลาดบ่แม่นเดะ
ไม่อยากแล้วแม่ค้าเพิ่งกับที่เขาขอเสียอยู่แหละ
แรกๆก็ว่าอยู่แล้วว่า
น้าสาว
เออ
น้าสาว
เนี่ยคือ
ตอบอันนั้นเด้อตอบแม่นแน่
มาสาว
แอดมิน
แอดมินเหรอแอดมินส่วนตัว
แอดมินบ่เนี่ยโอ้สุด
แอดมินมีแอดมิน
แอดมินส่วนตัวว่าทุกวันนี้ซับซีมีแอดมินส่วน
ยอดเลย
เป็นทั้งแอดมินเป็นทั้งของรักษา
ตัวนะ
โอ
เป็นเบิร์ดละเป็น้โซเนียล
ย
เป็นทุกอย่าง
เป็นทุกอย่างแล้วก็ยอมทำทุกอย่างเพื่อเธอ
นี
นี่ต่อหน้ากล้องเด้นี่ต่อหน้ากล้องก็สิประมาณนี้ล่ะ
เมื่อ่ พอมีกล้องจับอยู่เลย
เออเจ้าอยู่แต่ว่ากล้องมา
ก็เลยโพสต์ดี
ใจอยู่
นี่เสียบ่ได้เด้
คือว่าเนาะความรักของเฮา
แม่น เพราะ
ชั่วโมง
ต้องดูแล
ว่า
อยู่เลย
FC ทางลาวนี่เขามาติดตามหลายแล้วเด้
ตอนนี้เวลา
อยู่ในช่องนี้
โอ้
3:48
ไวดีเนาะคือว่าแป๊บ
ไว
ไวไว
เดียว
แป๊บเดียว
ไวไว
3:48ไวเนาะแป๊บ
1 ชั่วโมงแล้วนี่
ต้อง
ๆ1 ชั่วโมงแล้วป่ะเนี่ย
1 ชั่วโมงแต่
1 ชั่วโมงในการย่าง
นี่พี่
ว่านางถาใช่ไหม
โอ
น้อง้
ย
นี่ครับพี่น้องครับ
ใหญ่ไหมได้นางถา
บ่าวคำศรี
อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
บ่าวคำศรี
ฮะ
มาแต่ลาวพา ผู้สาวมาฮันนีมูนฮู้ว่าพามาเฮ็ดหยังเบิ่งเอาเด้อพี่น้องนี่
ทำมากินหนู
ยังไงครับ
ไม่พาผู้สาวข้ามประเทศมากินหนูอยู่ไทย โอ้ย
เอา
อุตส่าห์มานึกว่าสิมากินสตงสเต็กพานี่แหล้วว่ามากินหนูแล้วเพิ่นว่า
นี่แหละ
ทีเด็ด
มันหายากเลยพี่
หากินยากได้แต่อยู่
เออ
แม่นบ่
ภัตตาคารมันไม่ได้อย่างนู้นเลย
มันหากินยากเลยพี่ มันหากินยังไงเด้
โต โลละ200พุ่นเด้
โอ้ยตัว200 เลยพี่
โอ้ยพูดเลย
นี่เขาซื้อกันอยู่ทางบ้านอ้าย
มันบอก
เอาคิดเอาว่าเนี่ยเอา
อ้ายจนตกใจ
เนื้อวัวมาแลกก็ไม่เอาอ่ะไม่ยอมอ่ะ
เพิ่นว่า ซื้อเท่าใดครับ700ป๊าดนี่เจ้าซื้อ 700
นั่นแหละ
เนื้อ
บ่นี่
นั่นเลย
วัวมันไปหายามใดก็ได้เด้หนูนี่หว่า
เออ
ป๊าดเขาว่าหนูช่วงนี้มันต้องฟ้าวกินเพราะว่ามัน
มัน
มันเขาเกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวแล้วข้าวมันหล่นมันมีข้าวกินมันมันเขาว่ายามนี้มันแซ่บ
เกี่ยวเขาเซ็ต ใช่ใช่ใช่พี่ พี่ดูดิมันใหญ่ใส่ไฟปังปังปังเลยนะเห็นบ่พี่ดูพี่ไม่เชื่อนะ
เชื่อจะได้เบิ่งค่าตาเด้ล่ะป๊าด
เอาเหรอ มาพี่น้องบ่ได้ตัวเลยครับเรื่องจริงนะครับผมโอ้หอม
หอมกุ้มคุณไทยดัง
ไฟย่อยป๊อกป๊อก
ผมเชื่อเลยว่า
พูดแหละ
FC ทางลาว
ใกล้ๆเบอร์ใกล้ๆครับ
เข้ามาเบิ่งช่องผมสิอิจฉาเด้ฮู้ว่าเป็นหยังอิจฉาเรื่องหยัง
มาพี่น้อง พิชาว่า
ของพระเจ้าบ่มีโอกาสเด้บ่าวคำศรีเฮ็ดย่างหนูให้กินเฮ็ดกับข้าวให้กิน
ไปกิน ไปกิน เออ
ผมหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดโชคดีปานใดบ่าวคำศรี
น้าสาวแล้วน้าสาวแล้วน้าสาว
บ่าวคำศรีมาย่างหนูให้กินเนาะ FC ทางลาวอิจฉาแน่อยู่เด้เนาะ
อิจฉาแล้วเนาะ
เอ
เฮ้ย้
ยให้คนดังมาเฮ็ดกับข้าวให้กิน
แซ่บๆเลยพี่น้องแซ่บ
ครับว่า
คนดังคนดังเพลงของเขาสิแย่งคนดังกินกินความเข้ามาเนี่ย
ป๊า
เฮ้ย
ดพุ่นน่ะ
เป็นไงล่ะพี่เป็นไงล่ะ เออ
ๆมันใหม่กระเทียมซื้อได้ไหน
คักแล้วคักแล้ว
กระเทียมกระเทียมกระเทียมปลาคำชี
ไม่กระเทียมเนาะเออแล้วไปนึกว่า ไม่หนังบ่แม่นเด้เนาะ
บ่
ป๊าด อำลำอำลำเท่านั้นเด้อว่าพี่น้อง
เอาอีก5 นาที
หาที่ได้กินเนาะ
ป๊าด
สักกินได้เลย
ที่จัดได้เลยครับผม เดี๋ยวพี่น้องเราไปติดตามตอนขึ้นเคียงนะครับเด้อ
แล้วปลาคำชีเอาในเป็นตัวป่ะ
เออเดี๋ยวเราไปลุ้นครับเดี๋ยวรอสักครู่ให้สุกแล้วเดี๋ยวน้องโอนเขาเล็ดมาไทยเบิ่งครับผม
น้องใหม่มาเชียมดู
สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตลงก่อนเด้อครับพี่น้องเดี๋ยวเราไปลุ้นคลิปต่อไปนะครับ EP ต่อไป EP นี้ก็คือนี่แหละครับขออนุญาตปิดคลิปเพียงเท่านี้สวัสดีสวีดัสครับผม